สวัสดีค่ะ กิ๊ก รุ่งนภาค่ะ เอาไปนี่
อ๋อทางยังชิงอยู่สวัสดีครับสวนน้ำชัยครับ
โอ้ยพี่น้องเลย
อื ม
<laughs> มานี่นะคะภารกิจของเราก็คือว่ามาถ่ายรูปธรรมชาติค่ะทงไฮทงหน้าเอาไปประกอบ teaser ผลงานเพลงใหม่ผลงานเพลงครูน่ะ
อืม
ผลงานเพลงบ่ฮักกะซาง
อืมอืมอืม
มีคนเขาถามเขามาหลายเด้มีคนเขาอยากฟังหลายแห้งหลายกระดอกกระเดียหลายอีหลีเอาหรออยากฟังแห้งอยากฟังแห้งอีหลีบบุ
อืมอืม อืม ไม่ สร้างว่าแต่ว่าสิว่าสู้ฟังบ่ได้แต่มันถามจังตอนนี้
บ่มั่นใจไงแต่ว่าเออมีคนอยากฟังเขาอีหลีบอสินะโอ
โอ้โห้
ยมีคนขอมาทางพี่สดบ่
มีโทรมาทุกมือ
อืม
โทรมาอืมนั่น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 นี่โน่นว่าบ่ได้สิออกเพลงนั่นจังซั่นจังซี่นี่นั่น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 นี่นี่โน่นตลอดเลย
โอ้
เออ
บ่บ่อยย่างไปตลาดเลยสิก็แซวแซวอยู่เนาะเขาขายของ
แซวแซว แม่นบ่ได้เกี่ยวกับเพลงดอก
อืมเขาอยากฟังแห้งเนาะ
แม่น
อืมบ่ล่ะโอ้
มื้อนั้นย่างไปตลาดเขาเจ้าฮ้องเงินควักไปนำทางว่าซั่น
บ่
บ่แม่นถ่ายรูปได้หรือหมูดสิบ
<laughs> โอ้ยค่ะมาฝากผลงานเพลงใหม่นะคะบ่ฮักกะซางอีบ่โดนนะคะได้ฟังแน่นอนนะคะอ่าเอายังนี่
อันนี้มันเป็นแบบย้อนยุคสมัยตะกี้สเตอริออกสเตอริโอสายันศอกสายันซาวบอลมีมันก็ต้องอาศัยแบบนี้
อืม อ๋ออันนี้อันนี้
อันนู้นอันนู้นอันยังอันนี้
อันหนูเอิญท่านซิสเตอร์
โอ้ท่านซิสเตอร์
อ่า
โอ้บาได้แท้ไหมนี่บอกที่มันเป็นต้นฉบับของท่านฟอร์เมอร์นั่นน่ะ
อันเดียวกัน
จักแล้วก็คล้ายๆกันเนาะมันก็รูปลักษณ์คล้ายๆกันบ่เกี่ยวกันเด้เนาะ
โอ้ยคนละอย่างกันเลยเป็นพี่น้องกันอ้าว
โอเคโอเค อ่ะถ้านั่นกับปงไว้เนี่ยเราบ่เกี่ยวกัน
ก็มีมีแฟนเพลงเขาถามเขามานะคะเรื่องเรื่องเนื้อเพลงสินะ
อืมอืม
คือจังเพลงของกิ๊กแบบว่ามันเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะเป็นภาษาถิ่น
แมนแมนนี่ล่ะนี่ล่ะข้อหนึ่งที่เขาเขาสงสัยในเนื้อเพลงหรือว่าก็ก่อนล่ำบางทีมันเป็นคำที่แบบว่าโบราณมากๆที่เขาบ่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันแล้วสินะที่สมัยแต่เก่าแต่กี้แต่ก่อนแต่โบราณแต่กูแต่กูแต่บูแต่บาไปนี่
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออืม
เลิกโพดบ่
อ๋อ
ไกลโพดเนาะ
เลิกเลิกเลิก
นั่นล่ะ อย่างเช่นมีแฟนเพลงถามมาว่าอันเพลงอันเคยฮักนี่
อ่า
อันสิบปีก็คอยท่าเศร้าภาษากับห้องอยู่นี่สิบปีก็คอยท่านี่มันแปลว่าหยัง
สิบปีก็รออืม
เศร้าภาษากับห้องอยู่
ยี่สิบปีก็รอนะ
โอ้นี่แปลแล้วมันบ่นี่
อืมไปแล้วไปแล้วยี่สิบปีก็รอนะเอาก็จังไม่ล่าอายล่ำเอาก็จังอายล่ำมันสิเนาะเอาลองเจอแบบว่าคนภาคกลางหรือว่าเพิ่นไปอยู่กรุงเทพโดนนั่นสินะเพิ่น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 จำภาษาบ้านเฮาบ่ได้แล้วลองเจอมันก็
อืม อืมอืมอืม อ่าอ่า ก็มันแปลว่าหยังเห็นบ่
เออจักมันแปลว่าอีหยังพี่น้องอ่าลองฟังมันนะคะแล้วก็จังแบบคือจังอ่ะ โอละนอนี่แหละมันมันแปลว่าอะไรมันมันแปลว่าอะไร
โอละนอนบ่
อืมอืมเอา
เอามื้อนี้เฮาสิเสนอคำติเสนอคำของภาษาอีสานก็คือแบบว่าเฮามาบอกว่ามันแปลว่าหยังมันเป็นเป็นดิกชันนารีลาวเลย
แมน แมน เอ้ย
<laughs> โอเค อันว่าหยังก็ว่าหั่นนี่ลงล่ะ
โอ้พี่พี่สดมดกัดส้นตีนกับพี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอ้าวโอละนอนี่ล่ะเออโอละนอ
โอละนอนี่แม่นบ่มันก็คิดได้หลายแบบถ้าตามตรงตามตัวแปลตามตรงมันสิว่าเอาละนะแบบว่าสิล่ำแล้วจังซี่นะ
อ่า เอาละนะ
เอาละนะโอละนอแบบว่ามันสิโอละนอขึ้นก่อนบ่
อ๋อ อ่า
พอสิล่ำบอกว่าโอละนอก็แบบว่าเอาละนะสิล่ำแล้วเด้บาดสิประมาณนี้อืม
อ่า อ๋อ บางคนก็ว่ามันมันสะอ่อนอ่อนซ้อนโอ โอละนอโอโนโอ
โอ้โอ้สิมองสั้น
เออ แม่แม่เอาคือจังแบบคือจังล่ำสิ่งอะเขาเป็นล่ำสิ่งเนาะแล้วเจอกับแบบว่าอัน
อืมอืมอืม
เดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเนี่ยเออคืออีหยังเอาแบบอืม
เออ
เดินนางเดิน
เดือนนางเดือติ
เดินนางเดิน
เดือนนางเดือเขาสิแปลตรงตัวก็สิประมาณว่าเฮาสิเหย้าให้เด็กน้อยเต้นแบบว่าหางเครื่องหรือหยังเต้นบ่เพราะว่าน้าน้องนะน้าน้องนะน้าน้องนะน้าน้าน้องนะสินะคันแปลมันภาษากลางสิประมาณนี้
อืม โอ้ ยพี่น้องเอ้ยนะน้องนะ
แม่นจะเด้อนางเดือกับน้าน้องนะสินะ
เออก่อนสิล่ำสิ่งสิมันก็สิมีเออ เอาเด้อนี่ละพอเอาเด้อนี่ละแม่เอาสินะแบบเอ้อ
โอ เอาเด้อคันนี้ละพ่อเอาเด้อคันนี้ละแม่ติ
เออเอา
โอ้ยแปลว่าหยังน้อบ้านผู้ขาเอ้ย
เอาเด้อที่นี่ละ
แบบ
อ่ะคือจะ
เอานะทีนี้คุณพ่อเอานะทีนี้คุณแม่อย่ามากสิล่ะ มันว่าเขาแปลตรงๆก็จะว่าประมาณนี้
ให้ตายเถอะเอานะทีนี้คุณพ่อ
เออ แม่น
เอานะทีนี้คุณแม่อ๋อพี่น้องเข้าใจแล้วเนาะค่ะบัดตอนนี้
แม่น แม่น
ว่าอ่าบ่มีขอสงสัยแล้วเนาะภาษาอีสานเนาะค่ะแบบว่าบางคนก็พี่น้องเขาก็สงสัยว่าเออมันแปลว่าอีหยังไงสิสินะค่ะแต่ว่าเมื่อนี้ก็บ่ลืมฝากผลงานกับพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะบ่ฮักกะซางเป็นผลงานเพลงเพลงครูนะคะก็คือกูแค้นมันแต่งขึ้นมาให้นะคะบัดตอนนี้นั่นเฮาก็เป็นผู้ถ่ายทอดนะคะก็เป็นแบบแนวหยอกล้อกันแบบสิอยากให้พี่น้องเขาฟังมึงนะคะ
อือหือ แม่น แบบคิดคูน่ารักแบบย้อนยุคนิดีนึง
อ่าบอบาดนตร ดนตรีเนื้อร้องเพียงสินะคะตั้งใจเฮ็ดออกมานะคะอย่าลืมติดตามผลงานนำกันละกันนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ